สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นการถ่ายอัปเดตไว้ให้ ลูกค้าดูนะครับ คันนี้รถลูกค้าจอดประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ กุญแจหายแล้วไม่ได้ขี่นะครับ คือรถเขามีหลายคันนะครับ มีรถอยู่บ้านมีรถหลายคัน ก็เลย ลูกกุญแจหล่นหายก็ไม่ขี่เลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับ นี่ฝุ่นยังเต็มเลยนะครับ คันนี้ก็มีปั๊มกุญแจนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ ปั๊มกุญแจเสร็จแล้วก็ มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็มาทำโช้คหน้าครับ แกให้ซ่อมโช้คหน้าด้วยนะครับ โช้คหน้าแกรั่วนะครับ ตอนนี้ก็ รื้อออกมาแล้ว แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ล้างไว้เรียบร้อย รอประกอบนะครับ ก็ เป็น อัปเดตงานไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ อะไรก็พร้อมแล้วนะครับ รอแค่การประกอบนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วค่อยดูอีกทีครับ ว่า จะ หนืดนิ่มหนืดแค่ไหนนะครับ อ่ะ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมโช้คหน้าใส่เข้าไปแล้วนะ ก็ นุ่มหนึบนุ่มหนึบนะครับ เนี่ยขึ้นช้าๆเลยนะครับ นุ่มหนึบเลยนะครับ ก็เรียบร้อย สำหรับเวฟจอดนานนะครับ อืม เนี่ย ตั้งต่ำไปสิ เงินน้ำมันเบิดบ่ อืม อืม น่าจะจูนคาบูต่ำไป เดี๋ยวเปิดอากาศอีกรอบไอ้ครึ่งนึง